ฟังน้องพิมพ์ให้จบก่อนเด้อค่ะ อย่าฟ้าวดราม่ากันเนาะจ้า สามีไม่ให้ทำงานว่าซั่นแต่ให้ทำสิ่งนี้เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้องสิ่งนี้ แห้งตัดแห้งโป่งจ้ะพี่น้องบ่ต้องย่านว่าเขาสิตายเนาะจ้านี่คือรถแรกเนาะจ้าที่น้องพิมพ์ตัดจ้ะพี่น้องคะถ้าติดตามเบิ่งโลดเนาะจ้าว่า รอบที่สองรอบที่สามนะคะ แห้งแตกหลายกว่านี้จ้าเนี่ยจ้ะงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้า มาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับน้องพิมมี่ศรีอีสานจ้า มื้อนี้นะคะ มากับบรรยากาศสวนผักอีตูหรือว่าใบแมงลักจ้าพี่น้องคะเบิ่งดูจ้า มีแต่ยอดงามๆดอกงามๆทั้งนั้นเลยเนาะจ้าพี่น้องจ้า น้องพิมพ์เนาะค่ะสิพาพี่น้องมาตัดใบแมงลักหรือว่าผักอีตูเนาะจ้ะพี่น้องคะเอาไปเฮ็ดแบบถนอมอาหารจ้ะไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะเนาะจ้ะพี่น้อง อุปกรณ์ของน้องพิมพ์นะคะ ในมื้อนี้นะคะก็มีอันนี้จ้าแนวตัดเนาะจ้ะพี่น้องนะคะเบิ่งจ้างามคักพี่น้องจ้าฝั่งนั้นก็เป็นบวบฝรั่งเนาะจ้าส่วนฝั่งทางนี้ก็เป็นถั่วฝักยาวจ้ากำลังขึ้นข้างงามๆเลยจ้ะพี่น้องคะสำหรับใบแมงลักหรือว่าผักอีตูเนาะจ้ะพี่น้องคะเฮาควรที่จะตัดนะคะ พี่น้องคะตัดให้เขาโป่งหลายๆเนาะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะมีแต่ยอดอวบๆงามๆพี่น้องเอ้ยนะคะ ผู้ใดอยากได้กะมาเด้อจ้ะเด้อมาเก็บนำน้องพิมมี่ศรีอีสานเนาะค่ะพุ้นนะตัดเอาคือตัดหญ้านี่ล่ะจ้ะพี่น้องพุ้นนะสะอ่อนหลายจ้ามีแต่ยอดงามๆพี่น้องจ้าวิธีการถนอมอาหารของน้องพิมมี่เนาะจ้าพิมมี่ก็สิเอาไปลวกน้ำร้อนนอกน้ำเย็นจ้ะพี่น้องจ้านี่ค่ะแล้วก็นำไปแช่ช่องแข็งนะคะ ไว้ถ้ากินในช่วงหน้าหนาวหน้าหิมะจ้านี่จ้ะแห้งตัดแห้งแตกเด้อจ้ะพี่น้องจ้าบ่ต้องย่านเขาเบิดเนาะจ้าตัดเลยจ้าเนี่ยค่ะบ่ต้องปล่อยให้ออกดอกนำเนาะจ้ะพี่น้องจ้ามีแต่ยอดงามๆค่ะ เกริ่นไว้ทางหน้าปกวางยาเนาะจ้ะพี่น้องคะว่า สามีไม่ให้ทำงานว่าซั่นแต่ให้ทำสิ่งนี้ เฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้องสิ่งนี้ ก็เลี้ยงลูกนั่นแหล้วพี่น้องเอ้ยนะคะน้องพิมมี่นะคะ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกจ้ะพี่น้องจ๋า บ่ได้เฮ็ดงานนะคะ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกนะจ้ะ น้องพิมมี่กะเว้าไปหลายคลิปแล้วเนาะจ้ะพี่น้องคะว่า อยู่นี่เนาะจ้ะเพิ่นจ้างกันเลี้ยงเด็กน้อยจ้ะพี่น้องคะ ราคาเป็นชั่วโมงจ้ะแพงแพงอีหลีเด้พี่น้องแพงคักแพงแน่อีหลีเด้เนาะจ้ะ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดว่าน้องพิมพ์นะคะ ออกไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะพี่น้องคะค่าแรงของน้องพิมพ์นะจ้ะ ก็ยังบ่สู้หลายส่ำ จ้างเด็กน้อยเด้จ้ะพี่น้องจ้ะ ดังนั้นแล้วเนาะค่ะ ครอบครัวฐานะของน้องพิมมี่อยู่นี่ก็บ่ได้ห่างได้มีหลายเนาะค่ะก็จั่งซอยกันประหยัดจ้ะพี่น้องค่ะ เงินคำที่หามาได้ก็ต้องบริหารจัดการใช้ให้มันพอดีเนาะจ้ะพี่น้องค่ะการประหยัดอีกทางหนึ่งของน้องพิมมี่นั่นก็คือ การอยู่บ้านเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกนี่แหละจ้ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดไปจ้างเขาจ้ะชั่วโมงละ15 ดอลลาร์20 ดอลลาร์ขึ้นไปคิดเป็นชั่วโมงเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ก็โพดแพงเนาะจ้ะ ดังนั้นแล้วเหตุผลนะคะที่บ่ได้ ให้ออกไปเฮ็ดงานนะคะ ก็เพราะว่า ต้องอยู่บ้านเลี้ยงลูกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ถ้าเกิดลูกใหญ่เข้าโรงเรียนเนาะจ้ะ ก็ได้ไปแน่นอนเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเพราะว่าคลิปวิดีโอของน้องพิมมี่ก็เป็นคนนะคะมักเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่อยู่บ่เซาอยู่แล้วเนาะจ้ะพี่น้องค่ะดังนั้นแล้วเนาะค่ะเหตุผลที่บ่ได้ไปเฮ็ดงานก็ญ้อนอันนี้แหละจ้ะพี่น้องค่าเลี้ยงลูกจ้าเนาะค่ะ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ มาเก็บผักอีตูนำน้องพิมพ์เด้อจ้าเด้อหลายคักจ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้า นี่จ้าพี่น้องมีแต่ยอดอวบๆงามๆเนาะจ้า ถ้าเกิดว่านะคะน้องช่อนใหญ่จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องคะกะเอาฮอดอายุเกณฑ์เข้าโรงเรียนได้เนาะจ้ะน้องพิมพ์กะสิเอาเพิ่นไปเข้าโรงเรียนจ้ะหลังจากนั้นเนาะค่ะน้องพิมพ์กะสิไปหางานพาร์ทไทม์เฮ็ดจ้ะพี่น้องค่ะ นะคะซอยกันจ้ะสองสามีภรรยาเนาะจ้ะพี่น้องค่ะเปลี่ยนกันเบิ่งเปลี่ยนกันเลี้ยงลูกเนาะค่ะอย่างที่น้องพิมพ์บอกไปหลายคลิปวิดีโอเนาะจ้ะว่าญาติบ่มีจ้ะพี่น้องค่ะญาติทางสามีก็บ่มีทางเฮาก็บ่มีเนาะจ้ะก็เลยต้องซอยกันสองผัวเมียจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ละค่ะเป็นเหตุผลที่น้องพิมพ์นะคะ บ่ได้เฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง บ่แม่นน้อยๆเด้จ้ะพี่น้องจ๋าผักอีตูของน้องพิมมี่เนาะจ้ะ ยาวแถวไปฮอดพุ่นค่ะพี่น้องค่ะ มีแต่ยอดอวบๆงามๆจ้ะพี่น้อง แฮ่งตัดแฮ่งแตกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อนะคะ ใบแมงลักหรือว่าใบกะเพราเนาะจ้ะให้พี่น้องนะคะ เด็ดยอดเขานะคะ ตัดออกไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้า นะคะ นี่ค่ะ แฮ่งตัดแฮ่งป่งจ้ะพี่น้องบ่ต้องย้านว่าเขาสิตายเนาะจ้ะ นี่คือล็อตแรกเนาะจ้ะที่น้องพิมพ์ตัดจ้ะพี่น้องคะถ้าติดตามเบิ่งโลดเนาะจ้ะว่า รอบที่2รอบที่3นะคะ แห้งแตกหลายกว่านี้จ้า เนี่ยจ้ะ งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องจ้า น้องพิมมี่เนาะจ้าขอขอบพระคุณเด้อจ้าเด้อทุกกำลังใจจากเอื้อยอ้ายสุผู้สุคนเนาะจ้า ที่เขามารับชมนะคะ คลิปของน้องพิมมี่ศรีอีสานใช้ชีวิตบ้านๆอยู่อเมริกาจ้าพี่น้องจ้า อีหลากะเว้าคือเก่านั่นละบ่มีหยังนะคะ หรูหราให้พี่น้องเบิ่งดอกเด้อจ้า มีแต่ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกเนาะจ้ะพี่น้องคะ เข้าสวนผักนะคะ หาเห็ดหาหน่อไม้ตามฤดูกาลเนาะจ้ะพี่น้องคะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะจ้ะ คือจัง อีสานบ้านเฮาจ้ะพี่น้องคะก็เลยเอามา แบ่งปันให้เอื้อยอ้ายเฮาสุผู้สุคนรับชมรับฟังเนาะจ้า เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะจ้าที่เข้ามาแล้วน้องพิมพ์ก็ฝากด้วยค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเป็นกำลังใจให้นำแน่เนาะจ้า บ่ต้องอายที่สิคอมเมนต์พูดคุยเด้อจ้าพี่น้องคะ ถามไถ่ถามข่าวพูดคุยกันมาได้เลยเด้อจ้า อีหลาน้องพิมมี่ก็อยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะกะเหงาแน่เนาะจ้ะพี่น้องคะกะคิดฮอดบ้านแน่นะคะ ได้มีพี่น้อง FC นี่ล่ะค่ะมาพูดคุยมาเล่นนำเนาะค่ะก็ดีใจจ้า มีกำลังใจนะคะพี่น้องคะเว้าง่ายๆเนาะจ้า มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะจ๊ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวแลงๆเนาะจ้ะพ่อบ้านเพิ่นเลิกงานมาเนาะค่ะพี่น้องคะเพิ่นก็ มาเข้าสวนผักนำจ้า นะคะ นี่จ้ะพี่น้องค่ะได้แล้ว มีแต่ ยอดอวบๆงามๆจ้ะพี่น้องเบิ่งดูล่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะอีหล่าน้องพิมมี่ก็สิขอลาเอื้อยอ้ายไปก่อนเนาะค่ะเนาะนะคะจักหน่อยน้องชอนก็ตื่นแล้วจ้า เอาไว้พ้อกันโอกาสหน้าคลิปหน้าเด้อจ้าขอให้เอื้อยอ้ายสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงจ้า สวัสดีค่ะ ไว้พ้อกันใหม่จ้า